สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะออมหอยขมกันเลยค่ะเด้อ ออมหอยขมออมหอยขม ก่อนอื่นเราก็ตำเครื่อง นี่ตำตะไคร้นะคะตำตะไคร้ ข้าวข้าวสารที่เราแช่ไว้นี่เขาเอื่นเขาเขาเบียร์เนาะค่ะน้องโบราณเนาะ พริกแห้ง พริกแห้งด้วย เดี๋ยวเราจะไปออมกันเลยได้ค่ะเด้อ เพราะว่า ผักออมเฮากับมี นี่ใบชะพู ผักอีเลิศบ้านเฮาใบชะพู ใบแมงลัก ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อย ตำตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ตะไคร้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาใส่หม้อเลยนะคะเด้อใส่หม้อ ออมหอยแบบง่ายสุดๆเลย ออมหอยมันสิบ่ได้ใส่น้ำหลายนะคะเนาะ นี่เอาน้ำล้างโคกเลย สูตรเราเองเด้ สูตรก็เองเลยเนี่ย ออมหอยน้ำมันสิออกเองเนี่ยจ้ะ น้ำแค่นี้พอ แค่นั้นบ่อันนี้เอาใส่อีกน้อยนึงเอา ค้างไฟเลยค้างไฟเรียบร้อย รอให้หม้อเดือดเราค่อยเอา เครื่องใส่ เดี๋ยวเราไปเตรียมผักเราเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว นี่ ผักเราก็เตรียมไว้เรียบร้อย เตรียมผักเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ทีนี้เราก็ไปใส่ เอาเครื่องปรุงไปใส่ ออมหอยเฮา ไปใส่ออมหอยออมหอย นี่ลำดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะ ใส่ผงนัวลงไป หมากหลายแซ่บหลาย นี่ก็ใส่น้ำปลาลงไป นี่ แป๊บเดียวเลยค่ะออมหอย ออมโดนมันจูบบ่ออก เดี๋ยวสักครู่สักครู่ ปิดฝาหม้อไว้สักครู่ ปิดฝาหม้อไว้สักครู่ก่อน เสียงหม้อเราเดือดแล้ว คงเสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วเราเอาก็ผักเอาผักใส่เลยจ้ะผัก ผักใส่เลย ผักใส่เลยผักใส่เลย นี่ก็เรียบร้อยแล้ว นี่หนังหลายอยู่ดิเนี่ย ชิมดู อร่อยไหม สุดเท่านั้น เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อย หอมหอยเฮาเรียบร้อยแล้วเลยจ้า เรียบร้อยเรียบร้อย